พอเราใช้ฮอร์โมนกับมนุษย์เนาะคำหนึ่งที่คนจะคิดถึงในหัวขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือคำว่ามะเร็ง มันก็เกิดจากงานวิจัยตัวหนึ่งปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับประชากรที่ใช้ สองหมื่นเจ็ดพัน คน ติดตามไป ยี่สิบ ปี แล้วก็เจอว่าเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้ทำไมเขาถึงไม่เชื่อวิจัยนี้แล้วครับ ผู้ชายบางกลุ่มอ่ะเขาไม่ได้เข้าสู่วัยทองด้วยซ้ำและจริงๆเขาควรจะต้องมาหาหมอไหมจะมีคนหลายคนเลยที่เริ่มบอกว่าพออายุเยอะขึ้นแล้วความจำก็เริ่มไม่ค่อยดีอันเนี้ยมันเกี่ยวกับการที่เขาฮอร์โมนตกเข้าสู่วัยทองหรือเปล่าครับอย่างเงี้ยการที่เรารู้ว่าวัยทองมันน่ากลัวมากเลยแล้วก็พยายามที่จะไปรักษาตัววัยทองก็เท่ากับการฝืนธรรมชาติ
ถ้าเราอยากจะฝืนธรรมชาติเนี่ยนวัตกรรมอะไรไหมครับหมอกิตว่าไม่อยากเสื่อมอ่ะ
ตอบจริงๆเลยนะฮะก็คือ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสองหมอ The Series กับคอนเทนต์ดีๆที่ทำให้การเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นเรื่องง่ายครับกับผมนายแพทย์จุฑศจากกายชวดลหมอกิจครับ
ผมนายแพทย์ภัทรวิริยะดิษกุลหมอพัฒน์ครับพวกเราสองคนเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกันครับ
คลิปก่อนๆเราก็คุยกันมาหลายเรื่องแล้วเนาะวันนี้เข้าสู่เรื่องหัวข้อใหญ่อีกหัวข้อหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนครับโดยเฉพาะฮอร์โมนที่อยู่ในคนที่เริ่มเข้าสู่วัยทองทั้งเพศหญิงแล้วก็เพศชายนะมันมีข้อมูลหลายอย่างที่ก็ขัดแย้งกันในตัวเองแล้วก็มีความเข้าใจถูกเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนอะมากเลยนะวันนี้ก็จะมาคุยกันเรื่องนี้กัน
ฮอร์โมนเนี่ยเป็นสิ่งที่ถ้าสมมุติว่าขาดไปเนี่ยการเสื่อมของร่างกายจะไปเร็วมากเลยเนาะจริงๆฮอร์โมนเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญมากๆวัยทองคืออะไรและเมื่อไหร่ถึงจะเรียกว่าวัยทองนะครับหมอกิต
วัยทองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็คือกระบวนการหนึ่งของชีวิตเราแล้วกันนะครับซึ่งทุกอย่างมันก็เริ่มทรุดโทรมไปแต่สิ่งหนึ่งที่ทรุดโทรมไปก่อนเลยเนี่ยก็คือเรื่องของฮอร์โมนเพศฮอร์โมนเพศเนี่ยจะค่อยลดน้อยลงแล้วก็จะไปทำให้มีผลกับอวัยวะอื่นๆแล้วก็ร่างกายในระบบอื่นๆด้วยโดยในเพศหญิงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วกระบวนการวัยทองเนี่ยมักจะเริ่มที่ประมาณห้าสิบปีบวกลบสี่สิบห้าจนถึงประมาณห้าสิบห้าปีครับตามสถิติคนไทยเนาะโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณสี่สิบแปดก็จะเริ่มเข้าสู่วัยทองโดยที่จะเข้าสู่วัยทองจริงๆคือทองแท้เลยเนี่ยก็ต้องมีการหมดประจำเดือนไปแล้วมากกว่าสิบสองเดือนติดต่อกันอันนี้เราก็จะนับว่าโอเคคุณผู้หญิงคนนี้เข้าสู่วัยทองอย่างแท้จริงสำหรับผู้ชายกลับกันผู้ชายเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องเข้าสู่วัยทองเลยด้วยซ้ำเนาะมีผู้ชายบางคนที่อายุถึงหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบก็ยังสามารถที่จะมีอารมณ์ทางเพศแล้วก็มีกิจกรรมทางเพศได้รวมทั้งสุขภาพร่างกายต่างๆก็ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าสำหรับบางคนแล้วกันก็จะมีการเข้าสู่วัยทองเช่นเดียวกันแล้วก็ฮอร์โมนเพศชายก็จะค่อยๆลดลงตั้งแต่อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเนี่ยปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลดน้อยลงไปเรื่อยๆประกอบกับพฤติกรรมต่างๆที่ใช้ในชีวิตประจำวันด้วยก็จะทำให้ตัวฮอร์โมนเนี่ยมันลดลงไปได้มากกว่านั้นอีกทีนี้เวลาที่เราวินิจฉัยวัยทองเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ชายเองอ่ะไม่ได้มีอาการที่ชัดเจนเหมือนผู้หญิงเนาะว่าแบบหมดประจำเดือนการวินิจฉัยก็จะดูที่อาการเป็นหลักเช่นว่านกเขาไม่ขันเอ่ยหมดอารมณ์ทางเพศเอ่ยรวมทั้งความรู้สึกว่าหมดเรี่ยวหมดแรงง่ายอ่ะ อ่อนล้าง่าย คิดอะไรไม่ค่อยออก สมองไม่ค่อยปลอดโปร่งอะไรแบบนี้ครับ บางคนก็เป็นมากถึงขั้นซึมเศร้า อืม ก็เป็นไปได้
ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงรู้สึกว่าถ้าพูดถึงวัยทองเนี่ยไม่อยากเป็นแบบกลัวไม่อยากจะถึงวัยทองเลยแล้วอาการวัยทองเนี่ยที่ต้องคอยระวังเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
คนมักจะกลัวการเป็นวัยทอง เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งของชีวิตเนาะคนเรามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดแหละแต่ว่าครั้งใหญ่ๆเลยก็คือตั้งแต่เราเป็นทารกถูกไหมเราจะเจริญเติบโตเร็วมากเลย แล้วก็ในช่วงที่เราเริ่มเป็นวัยรุ่นฮอร์โมนมันก็จะพุ่งพล่านอารมณ์ก็จะเปลี่ยนแปลง แต่ว่าวัยทองเนี่ยก็เป็นอิทธิพลจากฮอร์โมนเหมือนกัน แต่ว่าในวัยเนี้ยฮอร์โมนมันเริ่มตกลง เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะเริ่มเสื่อมโทรมลง มันจะไม่เหมือนเด็กๆที่ทุกอย่างมันแบบโอ้โหเริงร่า อันนี้มันอยู่ในขาลง
ขาลงเออ
คนก็เลยกลัวว่าไม่อยากจะเข้าสู่วัยทองเลย แต่ว่าอาการของเขาเนี่ยก็จริงๆก็น่ากลัวจริงๆนะฮะสำหรับผู้หญิงอาการหลักๆเลยที่จะเจอก็คืออาการร้อนวูบวาบเนาะ เจอได้มากถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในผู้หญิงที่เป็นวัยทองเลยครับ อาการร้อนวูบวาบก็จะเป็นการที่เราอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามันวืดขึ้นมา ร้อนเหงื่อออก อาการก็จะเป็นอยู่ตั้งแต่ประมาณครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วสักพักมันก็จะเริ่มดีขึ้น และอาการพวกนี้มักจะรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะช่วงตอนนอน ก็จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นนอนยากนอนไม่หลับนอนหลับยากหรือบางทีหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมา พออาการนอนหลับยากก็จะพามาซึ่งอาการอื่นๆอีก นอนน้อยและฮอร์โมนเปลี่ยนด้วยก็หงุดหงิดง่ายอืมพอหงุดหงิดง่ายบางทีความเครียดก็จะตามมา เมื่อเครียดมากๆการแก้ปัญหาไม่ค่อยดี การใช้ความคิดระบบสมองความจำก็ไม่ค่อยดี ก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองเริ่มเสื่อมลงแล้วนะ บางทีความมั่นใจในตัวเองอ่ะก็หายไป ก่อให้เกิดอาการถัดๆมาก็คืออาจจะเข้าสู่ภาวะซึมเศร้าได้ อันนี้ก็จะเป็นอาการเกี่ยวกับอารมณ์เนาะ แต่ว่าอาการทางกายอื่นก็มีอีก เช่น ผิวพรรณจะเริ่มแห้งขึ้น ตัวเซลล์ผิวเนี่ยมันทำงานเสื่อมลง ผิวแห้งไม่พอ บางทีกลายเป็นกระด้วย อาการอื่นๆก็เช่นอาการทางระบบปัสสาวะ ฮอร์โมนมันเริ่มเปลี่ยน ความเป็นกรดด่างของบริเวณช่องคลอดแถวนั้นนะก็เริ่มเปลี่ยนไปด้วยเหมือนกัน ทำให้จุลินทรีย์ที่มันอยู่ตรงนั้นก็เปลี่ยนชนิดไปนะการติดเชื้อกระเพาะปัสสาวะก็ง่ายขึ้น ปัสสาวะก็อาจจะแสบขัดด้วยนะครับ ช่องคลอดแห้ง มีเพศสัมพันธ์แล้วเจ็บ อันนี้ก็จะเป็นอาการของกลุ่มวัยทองซึ่งแบบว่าโอ้ประดังประเด
จริงๆฟังดูเนี่ยก็ดูจะน่ากลัวจริงๆเนาะดูแบบว่ามีอาการเต็มเลย
ใช่ ใช่ ในฝั่งผู้ชายก็คล้ายๆกันเนาะอาการพวกนี้ก็จะมาด้วยซีรีส์เดียวกัน
อืม
พอเข้าสู่วัยทองกล้ามเนื้อฝ่อก็จะสังเกตได้ชัดด้วย หรือว่าพลังงานลดน้อยลง อารมณ์ทางเพศหายไป นกเขาไม่ขันนั่นเป็นเรื่องที่เจอได้บ่อยมากๆนะครับก็เมื่อกี้เราเล่าอาการของวัยทองไปแล้วเนาะก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของผิวแห้ง แต่ว่าในความเป็นจริงเวลาเราเจอคนไข้วัยทองแล้วเขาจะมาในรูปแบบหน้าตาแบบไหนฮะ
ที่หมอกิตเล่าให้ฟังเนี่ยก็เป็นอาการพื้นฐานของของเรื่องวัยทอง แต่ว่าจริงๆแล้วความน่ากลัวของเรื่องวัยทองมากกว่านั้น ไม่ใช่แค่ผิวแห้ง ไม่ใช่แค่ร้อนวูบวาบ แต่ที่หมอเจอเนี่ยคือเรื่องกระดูกบางครับ เพราะว่าบางคนนะเป็นวัยทองแล้วไม่ได้ใส่ใจ ไปเจออีกทีคือไปเที่ยวแล้วล้มสะโพกหักเลย คนเราเนี่ยเวลาล้มเนี่ยไม่ไม่ควรจะกระดูกหักง่ายๆ สรุปว่าเขาไปตรวจแล้วพบว่ากระดูกบางมาก เป็นเพราะว่าเป็นวัยทองเนี่ยเราไม่ได้ดูแลต่อ จริงๆแล้วเรื่องกระดูกบางเป็นเรื่องที่สำคัญมากในเรื่องวัยทอง นอกจากเรื่องกระดูกบางแล้วก็คือเรื่องระบบเผาผลาญอย่างที่หมอกิตบอก รวมถึงไขมันที่สูงขึ้นนะ นอกจากนั้นเนี่ย เรื่องกรดยูริกหรือเกาต์เนี่ยปกติผู้หญิงที่ยังไม่หมดประจำเดือนนะก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเกาต์มารบกวนเท่าไหร่ เพราะว่าเอสโตรเจนเนี่ยช่วยขับกรดยูริกอยู่แต่พอวัยทองเมื่อไหร่เอสโตรเจนน้อยเนี่ยยูริกสูงทันทีไม่มีคนช่วยขับออกกินนิดนึงแล้วก็เกินแล้วก็กลายเป็นเกาต์แทนและอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆคือเรื่องการนอนหลับเพราะว่าเนี่ยมีคนไข้หมอเหมือนกันที่แบบว่าไปหาคุณหมอสูสำหรับคุณหมอสูเนี่ยส่งไปที่คุณหมอจิตเวชต่อเพราะว่านอนไม่หลับได้ยานอนหลับมากินปุ๊บเขารู้สึกว่าเหมือนเขาต้องใช้ยานอนหลับไปเรื่อยๆแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยเป็นตัวเองแหละเขารู้สึกว่าเอ๊ะทำงานมาตลอดเลยพอมาเกษียณปุ๊บกลายเป็นว่าใช้ชีวิตไม่ได้เพราะว่าต้องกินยานอนหลับตลอดนอนไม่หลับเครียดไม่สดชื่นอ่ะสุดท้ายแล้วเป็นเรื่องฮอร์โมนแหละที่ไม่สมดุล
อย่างเงี้ยการที่เรารู้ว่าวัยทองมันน่ากลัวมากเลย แล้วก็พยายามที่จะไปรักษาตัววัยทองอ่ะก็เท่ากับการฝืนธรรมชาติ
ใช่ครับจริงๆแล้วเป็นการฝืนธรรมชาติอย่างหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตเนี่ยตามธรรมชาติก็คือการสืบพันธุ์เพราะว่าเราต้องการจะดำรงเผ่าพันธุ์เอาไว้แล้วหลังจากที่หมดประจำเดือนหรือว่าหมดหน้าที่ในการสืบพันธุ์แล้วเนี่ยตามธรรมชาติเนี่ยสิ่งมีชีวิตจะเสื่อมลงและจากโลกนี้ไปนะ
อืมธรรมชาติบอกว่าพอแล้วไม่ต้องอยู่แล้ว
พอแล้วหมดหน้าที่แล้วหมายถึงว่าประโยชน์ของยูหมดแล้วอ่ะเขาก็จะให้ค่อยๆเสื่อมแล้วก็จากโลกนี้ไปแต่ว่าเห็นไหมว่าการที่เราฝืนก็เพราะว่าเรารู้ว่าถ้าหมดประจำเดือนหรือว่าหมดระยะการสืบพันธุ์แล้วเนี่ยร่างกายจะเสื่อมเร็วมากเลยนะทำไมถึงต้องฝืนอ่ะเพราะว่าไม่ฝืนก็เท่ากับเสื่อมและก็เป็นโรคเรื้อรังตามมาแล้วก็ตามมีปัญหาอย่างที่หมอกิตบอกทีนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะฝืนธรรมชาติเนี่ยนวัตกรรมอะไรไหมครับหมอกิตว่าจะทำให้เออไข่ตกไปเรื่อยๆได้ไหมเออมีการสืบพันธุ์ไปเรื่อยๆหรือว่าประจำเดือนมาเรื่อยๆไม่ไม่ไม่อยากเสื่อมอ่ะ
อืม ฝืนสุดทางเลยให้มีประจำเดือนไปเรื่อยๆเลยตอบจริงๆเลยนะฮะคือไม่มีหรอกสำหรับผู้หญิงเราไม่สามารถที่จะทำยังไงก็ได้ให้ร่างกายยังคงผลิตไข่ออกมาได้เรื่อยๆแล้วก็มีประจำเดือนไปเรื่อยๆเนาะสำหรับฝั่งผู้ชายเองเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าผู้ชายบางคนนะไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่วัยทองร่างกายยังคงสามารถสร้างตัวฮอร์โมนมาได้เรื่อยๆทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับทั้งพันธุกรรมของเขาแล้วก็พฤติกรรมที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันแต่สำหรับผู้หญิงเนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคุณอยู่นานพอเนาะคุณต้องเข้าสู่วัยทองทุกคนเออมันไม่มีทางหลีกเลี่ยงความจริงข้อนี้ได้แต่ว่าสิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญมากกว่าก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเข้าสู่วัยทองอย่างสมวัยก็คือไม่เข้าสู่วัยทองเร็วเกินไปเพราะว่างานวิจัยเจอแล้วว่าเมื่อเขาเข้าสู่วัยทองเร็วเกินเนี่ยโรคที่เราคุยกันเมื่อกี้จะตามมามหาศาลเลยนะครับทำยังไงก็ได้ให้ยืดเวลาตรงนี้ออกไปแล้วก็ให้เขาเข้าสู่วัยทองอย่างสมวัยซึ่งกระบวนการทั้งหมดอ่ะก็ไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมได้มันคือเรื่องของพฤติกรรมที่เขาใช้เลยครับพันธุกรรมคือสิ่งหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราอยากรู้ว่าเราจะหมดประจำเดือนเมื่อไหร่อาจจะลองถามคุณแม่ของเขาดูว่าคุณแม่เขาหมดประจำเดือนเมื่อไหร่ปกติแล้วก็มักจะไม่ได้ต่างกันมากเกินสัก
เออสุดทางเลย ได้ไหม
สองถึงสาม ปีนะครับแต่การที่เราจะทำให้เราหมดอย่างสมวัยได้เนี่ยคือเรื่องของพฤติกรรมอะไรบ้างล่ะก็ตั้งแต่การกินให้เหมาะสมใช่ไหมครับออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอเนาะแล้วก็เรื่องของการไม่สูบบุหรี่งดแอลกอฮอล์ต่างๆเหล่านี้จะทำให้ร่างกายเสื่อมลงช้า ครับก็จะทำให้ความเสื่อมเนี่ยเป็นไปตามวัยแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยที่ไม่พูดไม่ได้ก็คือการลดน้ำหนักน้ำหนักที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้เราเข้าสู่วัยทองเร็วกว่าปกติมากๆทั้งในฝั่งหญิงและฝั่งชายเองดังนั้นการลดน้ำหนักเนี่ยเป็นปัจจัยข้อหนึ่งเลยที่ผมว่าสำคัญมาก
แล้วถ้าสมมติคนไข้ใช้ฮอร์โมนทดแทนเนี่ยเขาจะเริ่มรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
อันนี้คือการแก้ปัญหาวัยทองอย่างหนึ่งเนาะก็คือการให้ฮอร์โมนทดแทนความรู้สึกหลังจากให้เนี่ยจะรู้สึกยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่าช่วงที่เราหมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ยมันมีอาการแบบไหนบ้างบางคนอาการรุนแรงความรู้สึกก็จะกลับมาดีมากบางคนอาการไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ได้รู้สึกเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักแต่ว่าที่แน่ๆเลยอาการมันก็คือเหมือนกับการที่เราพยายามย้อนให้เขากลับไปในช่วงที่เขายังพอมีประจำเดือนอยู่ฮอร์โมนที่เราใช้ทดแทนเราไม่ได้ให้ในเลเวลที่มันสูงเกินไปเนาะเราก็จะให้เลเวลค่อนข้างต่ำๆต่ำกว่าสิ่งที่เคยมีจริงอยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้คนไข้เขาอาจจะรู้สึกว่าเออโอเคผิวพรรณมันชุ่มชื้นขึ้นเนาะจากเดิมแห้งๆก็ผิวพรรณเริ่มดีขึ้นความคิดความอ่านอะไรต่างๆมันเริ่มทำงานได้ดีขึ้นการกล้าตัดสินใจมากขึ้นก็มั่นใจในตัวเองมากขึ้นแก้ปัญหาได้ดีขึ้นพอปัญหาถูกแก้ไปโอกาสความเสี่ยงในการเป็นซึมเศร้าก็น้อยลงออกกำลังกายได้กล้ามเนื้อดีขึ้นสร้างกล้ามดีขึ้นลดน้ำหนักได้ดีขึ้น
การรักษาวัยทองเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคือการให้ฮอร์โมนเพศเนาะนั้นบางคนก็จะถามว่าจริงๆพี่ไม่ได้มีกิจกรรมแล้วอะทำไมต้องเสริมฮอร์โมนเพศด้วย
ที่ผ่านมาเรายังไม่ได้พูดเรื่องกิจกรรมทางเพศมากมายนักเนาะแต่ก็ต้องบอกว่าใช่คือการให้ฮอร์โมนเพศเหล่านี้มันก็มีผลกับกิจกรรมทางเพศจริงแม้เราจะหวังผลในด้านอื่นๆที่เราพูดไปก่อนหน้านี้จะขออธิบายเรื่องกิจกรรมทางเพศนิดนึงก็คือตัวฮอร์โมนเวลาเราให้ฮอร์โมนเพศเข้าไปเนี่ยแน่นอนว่าฮอร์โมนตัวหนึ่งที่กระตุ้นอารมณ์ทางเพศคือเทสโทสเตอโรนหรือที่ภาษาไทยเราก็เรียกว่าเป็นฮอร์โมนของเพศชายเนาะแต่จริงๆอ่ะฮอร์โมนตัวนี้ก็เจอได้ทั้งชายและหญิงและการที่เราให้ฮอร์โมนทดแทนเข้าไปเนี่ยก็จะมีบางตัวบางส่วนที่เปลี่ยนไปทำให้เทสโทสเตอโรนเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้อารมณ์ทางเพศต่างๆกลับมาซึ่งตรงนี้เองอ่ะต้องบอกว่ามีงานศึกษาวิจัยด้วยนะคนที่อยู่ในช่วง perimenopause หรือว่าช่วงที่อยู่ใกล้ๆกับภาวะที่เริ่มจะหมดประจำเดือนช่วงนี้เป็นช่วงที่ sexually active คือยังคงมีกิจกรรมทางเพศอยู่เพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งอ่ะการงานก็ดีถูกไหมเวลาก็มีลูกก็โตแล้วเพราะฉะนั้นเริ่มมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นเขาก็จะสามารถมีเวลาสำหรับเรื่องอื่นๆในชีวิตได้มากขึ้นแต่ปัญหามันเกิดตรงนี้ฮะว่าพอเราถึงจุดจุดเนี้ยของชีวิตเนี่ยเฮ้ยร่างกายมันเริ่มอาจจะไม่พร้อมแล้วอะผู้หญิงบางคนเริ่มมีภาวะช่องคลอดแห้งความต้องการทางเพศก็ลดน้อยลงแต่ผู้ชายที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่าบางคนไม่ได้เข้าสู่วัยทองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นอารมณ์ต่างๆเนี่ยยังมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็จะเกิดความไม่สามัคคีกันในครอบครัวได้กับการในผู้ชายบางคนเริ่มเข้าสู่วัยทองเนาะนกเขาไม่ขานอารมณ์ทางเพศหายไปนะฮะตัวอวัยวะเพศไม่แข็งตัวอันนี้ก็จะทำให้เกิดปัญหาได้อีกเช่นเดียวกันเราอ่ะจึงแนะนำว่าก็ควรจะจับมือกันมาแล้วก็รักษาไปพร้อมๆกันเนาะพอเราใช้ฮอร์โมนกับมนุษย์เนาะคำหนึ่งที่คนจะคิดถึงใน หัวขึ้นมาเลยเนี่ยก็คือคำว่ามะเร็ง ทั้งนี้มันก็เกิดจากงานวิจัยตัวหนึ่ง ซึ่งก็ทำมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเป็นงานวิจัยที่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะฮะประชากรที่ใช้ สองหมื่นเจ็ดพัน คน ติดตามไป ยี่สิบ ปี แล้วก็เจอว่าเป็นมะเร็งเพิ่มขึ้นตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ตอนนี้ทำไมเขาถึงไม่เชื่อวิจัยนี้แล้วครับ
จริงๆแล้วเขาเอาข้อมูลมาดูอีกรอบเมื่อประมาณ สองพันสิบเจ็ด เนาะเพราะว่าวิจัยที่หมอก็หมอกิตบอกคือ หนึ่งเก้าเก้าแปด ใช่ไหมแล้วเขาก็ทำไปสักพักแล้วเขาหยุดกลางคันเพราะคิดว่ามะเร็งเพิ่มขึ้นแต่พอเอาข้อมูลมารื้อดูแล้วเนี่ยพบว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันเป็นที่ฮอร์โมนสังเคราะห์ตัวที่เขาใช้เมื่อก่อนเนี่ยใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์แต่ปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้ใช้ฮอร์โมนสังเคราะห์แบบนั้นแล้วเราใช้ฮอร์โมนที่เหมือนกับร่างกายเราที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ต้องบอกว่ามะเร็งเนี่ยมีปัจจัยในการเกิดมะเร็งเยอะมากและพอไปดูกลุ่มทดลองเนี่ยเราพบว่าจริงๆแล้วกลุ่มทดลองเนี่ยส่วนมากอายุเยอะแล้วแล้วก็มีน้ำหนักตัวที่เยอะนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโรคประจำตัวอยู่แล้วด้วยเขาก็มีโอกาสที่จะเกิดมะเร็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอไปดูตัวเลขจริงๆแล้วเนี่ยก็คือกลุ่มที่ไม่ได้รับฮอร์โมนก็มีโอกาสจะเกิดมะเร็งเนี่ยสี่คนใน หนึ่งพัน คนอยู่แล้วกลุ่มที่รับฮอร์โมนสังเคราะห์เนี่ยก็เพิ่มขึ้นเป็นห้าคนใน หนึ่งพัน คน
ก็คือเพิ่มมาคนหนึ่ง
ใช่ในใน หนึ่งพัน คนดังนั้นวิจัยล่าสุดเนี่ยก็เลยทำให้ความเชื่อที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเนี่ยถูกลบล้างไปแล้ว
ซึ่งงานวิจัยใหม่ๆที่ตามหลังมาเนี่ยก็พิสูจน์แล้วว่ามันไม่ได้ทำให้เกิดมะเร็งเลยแต่เมื่อกี้เราก็คุยกันไปแล้วนะครับว่าผู้ชายบางกลุ่มเขาไม่ได้เข้าสู่วัยทองด้วยซ้ำและจริงๆเขาควรจะต้องมาหาหมอไหมถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีอาการอะไรอย่างเงี้ย
ต้องแยกเป็นสองกลุ่มเนาะเพราะว่าบางบางกลุ่มก็ยังมีนะคนที่เข้ามาเพราะว่าเรื่องสมรรถภาพเริ่มลดลงอาจจะไม่ไม่ได้หายไปนะแต่เริ่มเริ่มน้อยกว่าเดิมอ่ะเขาก็มาแล้วเพราะว่าหนึ่งในสาเหตุนั้นคือเรื่องฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ต่ำลงแต่ว่าถ้าเป็นคนที่รู้สึกว่าสมรรถภาพก็ยังโอเคแต่บางคนจะเริ่มรู้สึกว่ากล้ามเนื้อตัวเองอ่ะไม่ค่อยขึ้นเพราะว่าเทสโทสเตอโรนฮอร์โมนเพศชายเกี่ยวกับการสร้างกล้ามเนื้อบางคนออกกำลังกายเยอะจะรู้สึกว่าแรงเริ่มตกก็มาหาได้บางคนเริ่มเพลียอายุมากขึ้น ห้าสิบ หกสิบ เริ่มเพลียๆพลังงานเริ่ม drop ก็จะมาเพื่อเสริมเรื่องฮอร์โมนได้เหมือนกันดังนั้นจริงๆแล้วอาจจะไม่มีอาการที่ชัดเจนก็ได้แต่ว่าเราสามารถมาหาหมอเพื่อดูระดับฮอร์โมนเป็นแบบองค์รวมได้
แล้วมันมีข้อห้ามอะไรไหมครับสำหรับผู้ชายที่ต้องการจะให้เทสโทสเตอโรนเพราะว่าเท่าที่เราฟังกันมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนะ
มีข้อห้ามอะไรไหมหนึ่งในข้อห้ามข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องเม็ดเลือดแดงที่เข้มเกินไปเพราะว่าการให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเสริมเนี่ยจะทำให้ร่างกายเนี่ยสร้างเม็ดเลือดแดงเข้มขึ้นเพราะว่าเข้มขึ้นเลือดก็จะหนืดอาจจะมีโอกาสเรื่องความเสี่ยงของหลอดเลือดตามมาได้ดังนั้นต้องเจาะดูก่อนว่าเข้มเกินไปไหมให้ให้ได้หรือเปล่านะครับข้อที่สองเนี่ยก็คือเรื่องการภาวะหยุดหายใจระหว่างนอนเพราะว่าคนที่หยุดหายใจระหว่างนอนเราพบว่าถ้าให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยอาจจะทำให้อาการเขาเป็นมากขึ้นได้เหตุผลก็เพราะว่ามีเรื่องกล้ามเนื้อมากขึ้นหรือว่าคอหอยโตขึ้นทำให้ช่องลมเนี่ยแคบลงก็มีภาวะหยุดหายใจระหว่างนอนได้ข้อที่สามที่เราต้องเช็คก็คือต้องเช็คค่า ค่าอักเสบของต่อมลูกหมาก ถ้าค่าอักเสบของต่อมลูกหมากเกินสี่เนี่ยเราก็ต้องไปหาสาเหตุก่อนว่าเกิดจากต่อมลูกหมากโตไหมหรือว่ามีภาวะอะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่าก่อนที่เราจะให้ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเสริมเข้าไป
อืม มะเร็งสุด อ๋อ ครับ
ส่วนข้อที่สี่เนี่ยที่ต้องคุยกับคนไข้เสมอเพราะว่าการให้ฮอร์โมนเพศชายเนี่ยจะทำให้อาการผลิตอสุจิลดลง ดังนั้นบางคนเนี่ยอายุมากไม่ได้แปลว่าเขาไม่อยากมีลูกนะเขาอาจจะอยากมีลูกอยู่ก็ได้
อืม
ดังนั้นเราต้องคุยเสมอว่าเอ๊ะยังอยากมีลูกอยู่ไหมถ้าอยากมีลูกการให้ฮอร์โมนเสริมเนี่ยอาจจะทำให้โอกาสมีลูกลดลงได้นะ
อืมดังนั้นไม่ว่าใครก็ตามที่ต้องการจะได้ฮอร์โมนเสริมไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าไปหาซื้อแล้วก็ไปใช้เองแต่ว่าควรจะต้องมาปรึกษาแพทย์ตรวจดูให้เรียบร้อยว่าไม่มีอะไรซุกซ่อนอยู่อ่า
ถูก เพื่อดูว่ามีข้อห้ามไหมอืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องไม่ลืมถามตัวเองว่ายังอยากจะมีลูกอยู่หรือเปล่าโอเค
จริงอยู่หรือเปล่า อืม
จะมีคนหลายคนเลยที่เริ่มบอกว่าโอ้พออายุเยอะขึ้นแล้วความจำก็เริ่มไม่ค่อยดีอันเนี้ยมันเกี่ยวกับการที่เขาฮอร์โมนตกเข้าสู่วัยทองหรือเปล่าครับ
ต้องบอกว่ามีความเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างผู้หญิงเนี่ยฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมีส่วนทำให้สมองบริเวณที่สร้างความจำใหม่ๆเนี่ยทำงานลดลงนะ คือถ้าเอสโตรเจนเยอะเนี่ยก็จะทำให้สร้างความจำใหม่ๆได้ดีขึ้น ดังนั้นเวลาหมดประจำเดือนก็จะทำให้ความสามารถในการจำลดลงได้ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเอสโตรเจนเนี่ยก็ช่วยเรื่องทำให้สมองเนี่ยใช้พลังงานจากน้ำตาลได้ดี ดังนั้นถ้าเอสโตรเจนน้อยลงเนี่ยการใช้พลังงานของสมองเนี่ยลดลงไปประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ดังนั้นมีส่วนเกี่ยวข้องแล้วกัน แต่ว่าถามว่าวิจัยชัดมากไหมก็ยังไม่ได้ชัดมาก แต่ว่ามีโอกาสที่จะทำให้เกี่ยวข้องเรื่องความเสื่อมและความจำที่ลดลงได้ เวลาออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อไม่ขึ้นสักทีเนี่ยเกี่ยวกับวัยทองไหมครับ
ต้องบอกว่าเกี่ยวข้องนะครับเราคุยกันไปแล้วเหมือนกันเนาะตัวฮอร์โมนตัวหนึ่งที่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยคือเทสโทสเตอโรนนะกับเอสโตรเจนในผู้หญิงฮอร์โมนสองตัวนี้ถ้าเกิดว่าไม่พอจะทำให้กล้ามเนื้อเราอะสร้างได้น้อยลงจริงๆมีงานศึกษาวิจัยแหละว่าถ้าเอาคนสูงอายุมาทำการออกกำลังกายให้กินโปรตีนที่พอออกกำลังกายแบบ weight training ก็คือออกแรงเล่นกล้ามแบบนี้จะทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นไหมผลออกมาว่าทำให้กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นได้อีกนะแม้จะไม่ได้มีการยุ่งเกี่ยวกับฮอร์โมนเลยเพียงแต่ว่ากล้ามเนื้อตอนที่ขึ้นมาเนี่ยจะค่อนข้างช้าแล้วก็ค่อนข้างฝ่อเร็วดังนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วก็คือคนเราสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้ดีพอๆกับปริมาณฮอร์โมนที่เรามีถ้าเรามีฮอร์โมนที่อยู่ในระดับที่ดีพอเนี่ยกล้ามเนื้อจะสร้างได้ง่ายอยู่ได้นานแล้วก็ฝ่อตัวช้าไอ้เรื่องเหล่านี้มันมีผลเกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงานนะเมื่อร่างกายเราเนี่ยมีฮอร์โมนที่ตกลงไปกล้ามเนื้อก็ฝ่อลงเร็วใช่ไหมครับพอฝ่อลงเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่าภาวะง่อมกระดูกอาจจะยังแข็งแรงแต่กล้ามเนื้อไม่ไหวแล้วอะเราก็จะง่อมเราจะเห็นว่าถ้าผู้สูงอายุบางคนเนี่ยเคลื่อนไหวได้ค่อนข้างยากแม้กระดูกเขาจะยังดีนะแต่กล้ามเนื้อมันไม่ดีลากกระดูกไปไม่ได้
เหมือนแรงก็น้อยเนาะ
แรงมันน้อยลงใช่ครับกล้ามเนื้อน้อยลงเนี่ยก็เหมือนเตาเผาพลังงานก็หายไปด้วยการที่เขายังกินเท่าเดิมแต่ปริมาณเตาเผาพลังงานเล็กลง
อืม
ปริมาณพลังงานที่ใช้น้อยลงก็ทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้นดังนั้นจึงไม่แปลกเลยว่าเมื่อคนเริ่มหมดประจำเดือนหรือว่าเข้าสู่วัยทองแล้วเนี่ยอ้วนง่ายขึ้น
ก่อนจะเริ่มใช้ฮอร์โมนเนี่ยเราต้องรอให้เข้าสู่วัยทองก่อนหรือเปล่าครับหมอกิต
คือจริงๆอ่ะต้องบอกว่ามันแล้วแต่อาการ ถ้าเกิดว่าเรามีอาการค่อนข้างเยอะรุนแรงเนาะเราเรียกกลุ่มอาการในช่วงระหว่างการจะหมดประจำเดือนไม่หมดประจำเดือนตรงนี้ว่า perimenopause กลุ่มอาการที่อยู่รอบๆระหว่างการที่จะหมดประจำเดือน ซึ่งอาการตรงนี้แล้วแต่คนมากเลยนะครับ มันเริ่มได้ตั้งแต่ประมาณ ห้า ปีก่อนที่จะหมดประจำเดือน แล้วก็ลากยาวไปได้เป็น สิบ ปีหลังหมดประจำเดือน ก็อาจจะมีอาการกลุ่มเหล่านี้ ก็พวกร้อนวูบวาบอะไรต่างๆที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ ถ้าเกิดว่าอาการเหล่านี้รบกวนชีวิต แม้จะยังไม่หมดประจำเดือน จริงๆก็สามารถที่จะเริ่มให้ฮอร์โมนทดแทนได้แล้ว เพื่อลดอาการเหล่านี้ลง แต่กลุ่มคนที่หมดประจำเดือนแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีอาการอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการให้ฮอร์โมนในอีกวิธีหนึ่งละกัน รูปแบบการให้ฮอร์โมนจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าหมออยากจะบอกว่าเราไม่ควรจะรอจนแบบโอ้โหทุกอย่างมันไปหมดแล้วกล้ามจับไปเหลวเป๋วหมดแล้วแบบนี้บางทีอาจจะไม่ทันการเนาะการไปให้ช่วงนั้นเนี่ยแม้ว่าคุณจะมีฮอร์โมนที่เพียงพอแต่ความสามารถของร่างกายในตอนนั้นนะจะให้ไปออกกำลังกายเพิ่มจะให้ไป weight training มันเป็นไปได้ยากมากดังนั้นจะให้เขาย้อนกลับขึ้นมามีสุขภาพร่างกายที่ดีเหมือนเดิมค่อนข้างช้าเกินไปในช่วงที่ร่างกายกำลังจะค่อยๆเสื่อมลงเนี่ยเป็นจุดที่ควรจะเริ่มการดูแลรักษาละ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยว่าหนึ่งฮอร์โมนมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างปลอดภัยนะถ้าเกิดว่าอยู่ใต้การดูแลของแพทย์ที่ถูกต้องดูป้องกันข้อห้ามข้อเสี่ยงต่างๆมันถือว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยมากในการให้และสองเลยก็คือมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับทุกๆระบบที่เราพูดกันมาเนาะดังนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับฮอร์โมนตกเนี่ยอันนี้อยากให้เริ่มใส่ใจมากขึ้นแล้วนะครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องสมรรถภาพทางเพศเนาะแต่ว่าฮอร์โมนคือเกี่ยวกับเรื่องทุกอย่างในร่างกายเลยสำหรับใครที่ชอบคลิปความรู้สุขภาพนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะครับ
แล้วก็สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเราสองคนจะพยายามเข้าไปตอบให้ได้มากที่สุดนะครับก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ